ไปนรกกันดีกว่า ไปนรกกันดีกว่า ไปนรกไปนรก
<laughs> ครั้งนี้มา stream
ไอ้กันมัน ไอ้เพชรมันพูดไม่ได้เลยรู้ไหมทำไมไอ้กันพูดไม่ได้รู้ไหมทำไม
ทำไมอ่ะ Why ทำไมอ่ะ
โอ้ผมไม่มียศอ่ะไม่มียศอ่ะดูดิเนี่ยเนี่ยพอยศออก
แล้วที่ผมอยู่ก็เงียบๆนี่แหละเออขอบคุณที่ปิดไมค์แดงผม
เอาไอ้เกมเคสไอ้เหี้ยเกม
ที่อยู่เงียบ
กันไก่เรียกกันไก่เล่นอาร์วีไก่
เคส
ไม่เป็นไร
ไก่
เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็เป็นเหมือนเดิม เกม cast
พีดีเอ็กไก่ไก่
เกม cast ก็ทุกคนนั่นแหละ
ๆหูหูฟังไม่ต้องปิดปิดแต่ไมค์
ไม่เว้ยพวกกูจะได้ด่ามึงง่ายๆหน่อย
อ่าละงานวะ
พูดไม่ได้เว้ยรู้ไหมทำไม
ทำไมอ่ะ
ไอ้กันพูดไม่ได้รู้ไหมทำไม
The Witch Tale
ไปไปอะไรเดี๋ยวพี่ย้ายเพชรไปห้องคนละห้องไปไปย้ายห้อง
Why ทำไมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเราเราปิดพัดลมก่อน
สวัสดีจ้าไอ้พวกหน้าตูด
ใน stream เสียงแม่งเข้าบ่อยมากเลยพัดลมเนี่ยโอเคมา
เฮ้ยเพื่อนแล้วถ้ากูตายนี่กูจะเกิดใหม่ได้ไหมเกิดใหม่ไม่ได้นะโอ
รอให้มันเกมเสร็จ
ไม่
เค
ไม่ Roblox กู cast ที่กำลังพูดว่า Minecraft cast เลย
เฮ้ยเพื่อนทำไมกูเห็นใครแม่งหมุนอะไรกันตรงนั้นวะ
แล้วแล้ว เดี๋ยวแล้วเอามาจากไหนแล้วแล้วถือโคมไฟยังไง
รู้ไหมทำไม
F กด F กด F
ทำไมอ่ะ
ไอ้การพูด ไม่ได้รู้ไหมทำไม
The Witch Tale
กำลังโหลดสัตว์ถูกตัวถูกทำลายใน
ไปไปอะไรเดี๋ยวพี่ย้ายเพชรไปห้องคนละห้องไปไปย้ายห้อง
ใบโลกนี้ ควบคุมหึงหวงความโกรธและเกิด
เดี๋ยวแป๊บนึงเราเรา โอเคแค่นั้นแหละหยุดดู
สำหรับสิบคืนนี้เขาต้องสู้กับเครื่องใหม่เออสัตว์อ่านไม่ทันเว้ย เออดี
เออมาเราบอกกู cast นาน
อันนี้ทำไมคอมเอาแล้วนะมึงโน้ตบุ๊กเลี้ยอะไรเพื่อน ต้องทำใจ
ไม่เป็นไรล่ะ แต่ละว่าคนเขาก็เล่นได้
ผีมีกี่ตัวผีผีมีสี่ตัวเลยเหรอ
เออ น่าจะสองไม่เกินสองไม่เกินสามอ่ะกูว่าแม่งไม่เกินสามอ่ะ หรือไม่ก็สี่ก็ไม่รู้กูว่าแม่งไม่เกินสองตัว ถ้าเกินกว่านั้น
นั่นอะไร
ไม่นะ
แม่งน่าจะยากอ่ะ
อยากรู้อันนี้มันจะเป็นฉาก cutscene แต่ละคนเลย
กูไปแล้วไอ้เหี้ยไม่เล่นแม่งไร
ไหนกันน่ะ
เฮ้ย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 ไอ้โกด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 มึงอย่านะ
คนอยู่ไหนกันฮัลโหล
มึงไม่ต้องกลัวก็ได้มั้ง
นี่ อยู่ไหนอ่ะ
กูรู้
เจริญ
เลินครับ
เจริญพรอยู่
เจริญพร ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่ พี่เข้ามาใหม่แล้วมันจะมีเอ่อให้ให้กดรีจอยอยู่พี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่านี่ไงเข้ามาแล้วไม่ต้องกลัวโยม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำตามแบบทำตามเหมือนแบบคนเด็ก อ่อน channel อ่ะคือแบบตอนผีจะ jump scare แล้วเองก็จะปิดตาเว้ยเองก็ต้องปิดตาเว้ยเพื่อจะได้ไม่ต้องกลัว The Mimic
ไอ้กำลังโหลดกำลังโหลด
Witch Trial
กูเจอใครเนี่ย เจอใครเนี่ย
แล้วจะรู้ไหมล่ะ
แปลกหน้า
ตรงไหนอ่ะ
The Mimic The Witch Trial
เรียกสัตว์ตัวถูกทำร้ายกำลังเต็มในความโกรธความหึงใช่ไหมเธอไม่รัก
ข้างหน้ามีคนอยู่สามคนน่าจะเป็นคนบ้า
และสนับสนุนกู นั่นมัน เป็นงูคุโจโร่
กูกลัว
ไม่เป็นไร
แหม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะหนู
อเออคุณรู้กลัวแม่รู้
ลองเปิดตาเดี๋ยวเพื่อนมีตัวเหี้ยอะไรอยู่ข้างหน้ามึงอะ
ตามเรามาตามเรามา มินอ่ะ
พวกมึงอยู่ไหน พวกมึงอยู่ไหนกัน
อันนี้อัดคลิปอันนี้อัดคลิป
กูข้างหน้าพี่เดินมาเลยข้ามสะพานมาเลยพี่
เออกูอ่านแล้ว เราอ่านแล้วเราอ่านแล้ว
ข้ามสะพานมาเลย
อันนี้อัดคลิปดิ
กำบัดแต่นะ กำบัดแต่นะ
อันนี้ไม่สัตว์นี้ไม่เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไปสัตว์ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋ออ๋อนี่เคยเล่นอยู่นี่เคยเล่นอยู่นี่เคยเล่นอยู่
กู stream แล้ว
แค่นี้
อะไร อะไร
ก็อัดคลิปดิเหี้ย
เออกูอ่านละ มา
เพื่อนข่มขืนไหมข่มขืน
ก็ มางานนี้อันนี้
หมวก
ตัวเหี้ย
ผมจะอัดคลิปนะ เออก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราไปอยู่กันใน
ตัวเหี้ย
The Mimic นะครับผมพร้อมกับ พร้อม พร้อมกับพวกเราหนึ่งสองสามสี่สี่คนนะครับผมก็ ไอ้สอง
ปลอมหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่มันตามเรามึงมานี่มึงเว้ย
เพื่อนกูว่าเราอยู่ตรงหน้าประตูให้พวกเขาไปเก็บเก็บกุญแจดีกว่าเราอยู่ตรงนั้น
ไอ้
นี่มีใครบ้าง
คนนั้นแหละอยู่ด้านหลังมึงอ่ะ
มี มีโก๊สมีพี่ม้ามแล้วก็มีพี่เฟิร์ส
เอ้กูอยู่หลังมึงอ่ะกูจะฟุยตูดมึง
เฟิร์สนะครับผมก็มา
กูอีโรคจิต มึงอย่ามายุ่ง
เฮ้ยเสียงอะไรขยับวะ
มีคนกำลังทะเลาะกันว่ะ
เสียงเหี้ยอะไรขยับวะ
ไข่วะน่ะหน้ามันคุณ
อันนี้มันวิ่งตามตูดมาแล้ววิ่ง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 เอ้วิ่ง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 
อะไรวิ่งตามตูดมาพี่ไม่เห็นมีเลย
มันเป็นเสียงผมเดินบนหญ้า
โว้ยเอ้ย
<laughs>
ไปดีกว่า
ปาปา
มามาขอจับตูดหน่อยขอจับตูดหน่อยมา
ไม่เฮ้ย
อันนี้ก็เกินเกินไปนะเกินไปนะ
พี่ข้างหน้ามันมีผีแล้วพี่ผมจำ cutscene ได้
ถอยหลังเดินถอยหลังทุกคนเดินถอยหลังเดินถอยหลัง
เออ
เสียงมันดังหน่อยนะคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะแต่มันเสียงไมค์ผมดังกว่าพี่
นะปิดเสียงก่อน
แอนมาตีกลอนจะแบบ
จริงอ่ะจริงอ่ะจริงอ่ะ
เว้ย
พี่พี่ไอจุดเกิดผีป่ะพี่เนี่ยต้นไม้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอเคครับผมปฏิบัติการก็คือตามล่าผีนะครับผมไม่ใช่คน
เฮ้ยนี่มันหยางนี่ว่ะ
ไม่ใช่คนหนีผีนะครับผมแต่ตอนนี้คือคนล่าผีนะครับไปไปไปพวกเราไปล่าผีกัน
หนีผีไปละกูหาที่หลบดีกว่า
ไม่ต้องกลัวพวกเราต้องล่าผีแล้วก็หนีผีอีกทีหนึ่ง
ไอ้ปีนต้นไม้เร็วเราต้องปีนต้นไม้
ไอ้นั่นบันบายครับนะ
เอามา
ไอ้เกมเหี้ยมึงให้กูปีนต้นไม้เดี๋ยวนี้ไอ้สัส
อ่ะ
ผีอยู่ใกล้ละ ไหนผีวะ
ว่างเลยนะ ไงผีนั่นอ่ะ
ผีอยู่ไหนวะ เฮ้ยผีไม่ดิ คิดว่า
ผีอยู่กูนี่แหละวิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง
ไม่พี่ต้องเข้าใส่ผีพี่ หมาตัวไหนแม่งเห่าวะ
อย่า
ว้ายเฮียเออมานี่เลยหนูเลย ควบคุมเออสวยนะมาแล้วไอ้ละกูกาสกาสกา ฟังมากาฟังมาแต่พี่เฮ้เย่
เพื่อนตอนนั้นกูมากับคนแต่งหญิง คนแต่งหญิงกันเต็ม
รอกูด้วยดิเหี้ยรอกูด้วยเป็ด
กลุ่มแต่งหญิงเว้ยกลุ่มแต่งหญิงไอ้สัตว์
โอ้
ยังไงผีผี เออเพื่อนถ้าเราโดนผีแดกได้ไหมเนี่ย
ได้ดิ
เอาสัตว์งั้นกูกลับ
ไปละ
มึงอย่าเพิ่งไปมึงจะทิ้งผู้หญิงทั้งสี่ตัวไว้ตรงนี้เหรอ
วิ่งนะ ใครหญิงวะไม่มีนะ
ไอพี่ผมอยู่กับกลุ่มหญิงเนี่ย แล้วก็ผู้ชายหนึ่งตัว
อันนี้ดิ เฮ้ยผีอยู่ใกล้ๆแล้วผีอยู่ใกล้ๆ
เราต้องหา
กูไปแล้ว
หมายถึงอยู่ใกล้ฉัน
เออ เพื่อนกูได้ของมาแล้วอ่ะต้องไปไหนต่อ ก่อนเราต้องไปตรงกลาง
เอาไว้ที่เดิมอ่ะ มาตรงต้นไม้
ไปแล้วกูไม่อยู่กับมึงแล้ว
กด
ลงทางงานนี้
น่ากลัว น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
กูได้ของมามาหนึ่งอย่างแล้วนะเนี่ย
เอามามามาเนี่ยนะ
มึงอยู่ไหนกันวะกูหลงทางแล้วเนี่ย
จะรู้ได้ว่า นี่
เราได้เราได้เราได้หึงหวง
กูไม่ได้กลัวผีกูไม่ได้ดูกูไม่ได้กลัวผีนะแต่กูกลัวหลงทางมากกว่า
เราเรือควบเราเราเหลือควบคุมกับความโกรธ
ถึงห่วงด้วย
การเกิดใหม่
เออพี่อันนี้ผมต้องหาหึงหวงว่ะอันนี้ความโกรธ เออต่อไปความโกรธไหม
ควบคุม
หึงหวงเราได้แล้วหึงหวงได้แล้วหึงหวงได้แล้ว
บากะ
อ๋ออันนี้เหรอพี่ ที่สีแดงคืออะไรอ่ะ
เนี่ยอันนี้
เรียบร้อยครับผมได้ควบคุมมาแล้ว
ไม่ไม่เหลือควบคุมเกิดใหม่เหลือควบคุมกับเกิดใหม่
ได้ความโกรธมา
พวกเราไปล่าผีกัน
ได้โกรธโกรธแล้วก็หึงหวงแล้ว
ควบคุมการเกิดใหม่
พวกเราพวกเราไปล่าผีกัน
อยากไป อันนี้อัดคลิปอยู่ใช่ไหมอันนี้อัดคลิปอยู่
เราต้องไป
หวัดดีผีน้อยหวัดดีเลยไม่ไม่ใช่พวกผมไปแล้วกู
รู้แล้วรู้ได้ไงว่าไม่ใช่ควบคุมวะดูไงวะ
มันก็มันดูที่หน้ามันไงน่ะไม่มีควบคุมไงไปละ ไปดีกว่าหาเนาะหาลูกน้อยตัวอื่นดีกว่า มาเดี๋ยวกูล่อแม่งให้
ไม่ผีน่ารักจังวะ
มาดิเลยมาน้อยมาดิมาน้อยมาดิมาน้อยมาน้อยมาดิมาดิไอ้หมามาดิเฮ้ยมามาล่ากูดิมาล่ากูดิฟ้ามันนี่เลยเดี๋ยวกูตุยตูดมึงแน่
เขาควบคุมเราได้แล้วพี่เหลือแค่
กูตายเลย
เหลือความโกรธเกิดใหม่เหลือความโกรธเกิดใหม่
ได้กูได้กูได้กูได้
ไม่ไม่มันเป็นควบคุมไอ้ตัวนั้นมันคือควบคุมพี่
เหลือเกิด การเกิดใหม่กับความโกรธพี่เหลือความโกรธกับเกิดใหม่พี่
ตัวนั้น พี่ผมจะบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะตัวนั้นมันคือควบคุมนะพี่ มันคืออสูรหนึ่งมันเป็นตัวแทนของอสูรทั้งสี่พี่
มาเหรอ
มีควบคุมมึงหวงโกรธเกิดใหม่
อ้ายมันจะตีตูดกูแล้วช่วยกูด้วย
เหี้ยเอ้ยกูเจอหนึ่งตัวเพื่อนไม่รู้ว่าควบคุมหรืออะไร
กดมาก่อนเถอะ
แต่กูชอบผีดีนะ
ผีไม่งทำเอาน่ารักไปไหมตอนแรกดูว่าจะกลัว
มานี่เลยมานี่เลยเจ้าหมาน้อยตามพ่อมาดิเดี๋ยวพ่อไปหาเพื่อน
กู
ตามตามพ่อมาเดี๋ยวพ่อไปหาเพื่อน <laughs> ตามพ่อมาตามพ่อมาผีน้อยเดี๋ยวพ่อไปหาเพื่อนให้
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เป็นอย่าบูทไหมได้ป่ะเราขอร้องเองอย่าบูทไหม
กูไม่ได้บูท
นั่นเราเราโดนดักสองทางนี่ชิบหาย
ตามพ่อมาตามพ่อมาลูกตามพ่อมาลูกพ่อลูกพ่อตามพ่อมาเลยลูก
นั่นแหละสัตว์
เออออกแล้วออกจากต้นไม้แล้วมันออกจากต้นไม้แล้วมันออกจากที่ต้นไม้
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่อะ
ได้แต่ไม่มี
เล่นบูมิกอยู่
วิทอย
เอาแล้วไม่แดงไงกันทำไมแล้วไม่แดงไงกันทำไม
มันอยากเงียบมันอยากเงียบเงียบเว้ย
ใช่ มันจะอยู่เงียบเลยปิดไฟแดงให้มัน
ปะปะ ตามกูไหมตามกูไหมไม่ตามโอเคสวย
ซีถึง
งั้นเราไปละ
แล้วเหลือเกิดใหม่ความโกรธ
ตลอดไปเพื่อน
เนี่ยเดี๋ยวเราไปทางซ้ายนะ
กูจะเกาะต้นไม้
พี่พี่มากับผมพี่พี่พี่มากับผมนะ
แต่จะเกิด
พี่มากับผมนะพี่ฟอกมากับผมไหมหรือมึงก็ได้มากับกูก็ได้มาตามมาเราจะไปล่าผี
ไปด้วย
แม่งยี่สิบไม้เก็บไป
เราจะไปล่าพระ
เอ้ยเพื่อนเองจะถ่ายกันเหรอเพื่อนเองจะถ่ายกันเหรอ
ไม่กูบอกว่าไม่กู stream อยู่ ไปไปไป
stream เกมอะไรอะ stream เกมอะไร
มามามา
โอ้ยเหี้ยกระตุกกระตุกกระตุก
มึง stream เกมอะไรฮัลโหล
จะไม่มี
เล่นดูเอ้ยทีมเต็มยังอะ
โอ๊ต
โอ้ยเหี้ยเหลือตั้งเยอะ
จะไปติดตามให้น้อง
ทีมเต็มยังฮัลโหล
เหลือตั้งเหลือตั้งไอ้นั่นน่ะเหลือ
เหลือเยอะเลยจะมาไหมล่ะจะออกเกมให้จะมาไหมล่ะ
ห้าคนน่ะเหลืออีกห้าคน
ไม่ต้อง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 
โอเคโอเคเดี๋ยวจอยเข้าไปเดี๋ยวจอยเข้าไป
ไม่ต้องพี่มันกดจอยได้
ไม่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 ต้องจอยแล้วเพื่อนมันเตะมันมันเริ่มกันไปแล้วเฮ้ยนี่ไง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 
อ่าพี่ออกไปแล้วอ่ะ
โอ้ยเอ้ย
ออกทำไมอ่ะพี่โอ้ ออกไหมครับพี่จะออกทำไม
ลิงก์ YouTube อยู่ไหนวะ
บอกแล้วมาช้าเกินไป
เจอละขอบคุณ
มาแล้วได้ความโกรธมาแล้วได้ความโกรธมาแล้ว
ดังมากไม่ชมและ แหมไอ้เหี้ยเกมใช่ไหมให้กูทายเนี่ย ฮะ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเหลืออะไรอ่ะ
ไอ้โก๊ต
เหลือควบคุมใช่ปะ
เหลือการเกิดใหม่การเกิดใหม่ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น
การเกิดใหม่
ผีมันต้องอยู่แถวนี้ผีมันต้องอยู่แถวนี้ไปล่าผีกัน
กูจะอยู่ที่จุดเกิดอย่างเดียว
เอาไว้ถ้าถ้าผีอยู่ๆผีแม่งบักแม่งแม่งกระเด็นมาใส่ตัวเราจะ
ใครเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอผีแล้วเจอผีแล้วเจอผีแล้ว
ใช่อ่ะผีควบคุมมาเดี๋ยว
อสูรในการควบคุม การเกิดใหม่ต่างหากเรา
มันเกิดใหม่
เฮ้ยไอ้ไอ้กัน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 ไอ้คุยกับเราห้องบนได้เปล่าเพื่อน
เป็นเลยครับ
มามาได้มาแล้วจ้า การเกิดใหม่ เสร็จแล้วเรียบร้อยไปที่ประตูกัน
ไหนอะประตูตีแมว
ออกหาประตูออกหาประตูออกหาประตู
ตอนนี้ที่ดูใน YouTube มี
ออกหาประตู
มีฮอกลงตู้
ฉัน
มีฮอกลงตู้แซดแล้วก็บูมาห้าดาว
เอามาเอาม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 าเร็วเร็วไปหาประตูกัน
เอ้ยมึงไม่ไปกันหน่อยสองตัวนั้นอ่ะ
ประตูอยู่ไหนอ่ะ
ไปดีกว่า
กลับรับก่อน
นี่นะครับ
กลับมารับก่อน
ไม่เห็นจริงดิอยู่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเออ ทำทันนี้ไป นี่มึงรอเพื่อนหน่อยซัดเด้อ
ผีวิ่งตามตูดมาแล้ว
วะ คิดว่า
ไหนไหน ตอนปกติกูจะอยู่เป็นคนสุดท้ายแต่ครั้งนี้กูนำอะไรครับเนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่อยู่คนสุดท้ายแต่กูขอร้อง
นะครับเชิญท่านผู้ชมสองร้อยคนกันด้วยนะครับ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอทางออกแล้วนี่อาจจะเป็นทางออกมั้ง นี่ไงเจอแล้วสวยผ่านแล้ว
ไง เออกูไม่อยากไปอ่ะคนเดียว
นี่ เย่ยังมีอีกต่อเด้อยังมีต่อเด้อ
ไม่หรอ ไปดีกว่าตายไป
เออเออพันนี้พันนี้พันนี้คือคือคือ stream มันมีคนดูกี่คนวะ
ห้าคน
ห้าคนมึงไอสัตว์
มีใครบ้างอ่ะ
กูไม่รู้แหละ
พี่พี่คนหนึ่ง
ไม่ไม่มีกูคนหนึ่งอะว่ากูไม่เห็นไม่เห็นอะไร
แล้วแล้วแล้วไอ้กันไม่ได้ดูอะ
เชื่อกูไหมมันจะมี jump scare เว้ย
กูประกาศ
อ๋ออยู่นู่นเลย อ๋อหันมาหวัดดีคนสวย
อันนี้อันนี้ stream อันนี้ stream ไปช่องอะไร
สอง
มึงไม่เดินต่อวะ
อะไรนี่ดีดีซีซั่นสองอะไรน่ะ อ่าด่านนี้น่าจะน่ากลัวอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ย
เกลียดบ้านล้าง
เฮ้ยเหี้ยดิ
ขอโทษขอโทษ
อุ้ยมันซอสมะเขือเทศ
เฮ้ยซอสมะเขือเทศอย่างเยอะ
ฉันจำที่นี่ได้
โอเคดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
มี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 ผีเสื้อว่ะ
จะปิดไว้หาแม่มึงอะมา
เอาไว้ทำอะไรวะผีเสื้อเนี้ย
ต้องตัวเองเปล่า
เอาไว้ผีเอาไว้ผีกินมั้ง
ไหนเดินทางนี้ต่อเพื่อนเดินทางนี้ต่อ
ไปแล้วเข้าไปนำเลยนำเลย
นำเลยนำเลย
เหี้ย
จุดเริ่มต้นของ The Mimic
เดี๋ยวนี้อันนี้ เอ้มึงไลฟ์สดอ่ะมึงไปดิ สดเขาต้องให้คนดูเขาเห็นว่าเล่นยังไงเปิดเปิดโอ้
ฮิวฮิวกลัวจังเลยครับฮูฮิฮู
อะเควิน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
จะมาถึงมวยจะกลัวอะไรก็เรื่องของมึงเควิน
จะมาคุยจะคุยอะไรก็เรื่องของมึงเควิน
หาคนที่คุณ
ชิบหายแล้วตา
คน
จะหามึง
นี้ ชิบหายแล้วตานี้โอ้โห ความบรรลัยบังเกิดแน่ ปาปาปา
ไปวะเพื่อน
เตรียมวิ่งครับ
ต่อจากนี้เตรียมวิ่ง
เตรียมมา
เตรียมวิ่งแล้วก็ซ่อนที่ทุ่ม
อยากถามเควินเหรอ
เตรียมซ่อนที่พุ่มไม้ไม่ไม่ต้องอยู่ตรงนี้มันต้องอยู่แถวนี้ดิ นี่หรือเปล่าวะ
ตอนนี้กูอยู่ที่หน้าออกเหมือนกัน
ต้องทำอะไรก่อน
หาขี้ไง
น่าจะหากุญแจ
อย่าปล่อยกูอยู่คนเดียวดิ
กูรอ อย่างเดียวอ่ะ
ซ่อนเคล็ดลับซ่อนในพุ่มไม้เมื่อคุณได้ยินเสียงฝีเท้าไม่ทั้งหมดอะไรก็ไม่รู้
ไหนพุ่มมาวะเพื่อน
นอนได้มั้
เฮ้ยเกมผีท้ามาจากไหนวะ
อืม
ใครก็ได้ช่วยเบาเสียงหน่อยดิแม่ง ใครแม่งแม่งไม่เล่นอ่ะปิดไมค์ไป เออ
จังหวะนี้
กูจะได้
จังหวะนี้กูนั่งดู stream คันนี้อย่างสบายใจเฉิบ
ทำไมวะ
กูด้วยคนหนึ่ง
อ๋อ ตอนนี้ไงเหรอ ตอนนี้กูอยู่ที่ประตูอะ
มึงมา
ยืมมึงไปทางไหนก็ไม่รู้ เพราะว่ากูจำทางไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เมื่อกี้นี้กูไปนี่เมื่อกี้นี้กูเด็กน้ำแล้วจากนั้นพอมาที่หน้าจอเกมทีมหายไปแล้ว
วิธีทำ ghost เวลาวิ่งมันก็ต้องเปลี่ยน
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว มาแล้วมันมาแล้วผีมาแล้ว
เห็นหน้าตาเป็นไงวะ
เอาไปดูดิมะเอาไปดูดิ เอาไปดูดิเดี๋ยว
เอาผมขี้เกียจเริ่มต้นใหม่
เอาไปดูดิ
อ่าผมขี้เกียจเดินกลับมาอีกรอบนั่นโอเคผมเห็นหน้าตาผีแล้วพี่ ตัวดำ
หน้าตามันยังไง จัดตัวดำๆ
ๆมันก็เดินเข้ามาเว้ยก็หน้าตาขาวๆเดินสองขา คนบ้า
ไหนวะ
นิฟช่องมึงชื่ออะไรวะนิฟ
ไลหาย
นิฟช่องมึงชื่ออะไรวะเพื่อน
ไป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 
ไปแล้วไงต่อ
มันไปแล้วมันไปแล้วหาบ้านอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ก็ต้องเดินตามหลังผีปะ
แป๊บนึงพี่ขอปรับแสงขึ้นก่อน
แล้วตัวอะไรดำๆตรงนู้นที่มันเดินมาปะ เกลียดเสียงสัฟ้าผ่ามันโคตรตกใจเลย
กูจะมีอะไรจะบอกว่ะ มันมีสองตัวนะผีเนี่ยผีมันมีสองตัว
อะไรวะเนี่ย นี่มึงชื่ออะไรในในใน YouTube วะเพื่อนกูจะได้ดู
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลย
มันชื่ออะไรวะ
หัวใจกูตกไปถึงตาตุ่ม
ไอ้ฮันนี้ชื่อช่องมึงชื่ออะไรวะ
ปั๊บตั้งดีเดี๋ยวกูให้ ถามอยู่นะ ได้ได้ได้เดี๋ยวกูให้
มันอยู่นาน ไหน ถ้ามีตัวอะไรเดินมาเราต้องโยนโยนเพื่อนไปถ้ามันเดินมันเดินไปฝั่งนู้นมันจะไม่เจอเหรอเพื่อน
ว่า
เจ้าบ้าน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 
สวยสวย
จากรั่วในบ้านปลอดภัยปะ
ฉันต้องการขี้ฉันต้องการขี้
เดี๋ยวกูมาแป๊บ อยากรู้ว่า ผีมันจะน่ากลัวขนาดไหน
กระตุกว่ะเดี๋ยวขอเช็คปิงแป๊บนึงดิ
หยิบดาบแล้วไงต่อวะเพื่อน
เยดโดปิงสามร้อย
เอ๊ะหยิบดาบแล้วไงต่อเพื่อนควักดาบไปฟันเลยไหม
โย
ดาบไปฟันเลยไหมพี่
ยา รอก่อน
ตอนนี้คลิปกูน่าจะมีแต่สเตมีแต่
เนี่ยพูด
stream อะ ปาปา
นี่ไหนวะ
กูให้ไปละ
ไหนวะช่องมึงอยู่ไหนวะ ห้องไหนวะ
ไอ้เหี้ยช่องช่องช่องมาช่องมาผีมาผีมาหามีผีมา
ใครก็ได้มา
อย่าเปิดอย่าอย่า
หน่อย
หา
เฮ้ยซามานี่หว่า ซามาวีสองเพื่อน
ใครก็ได้มารับ
เพื่อนเรามีดาบเราต้องฟันมันไหม
หน่อย มารับกูที่จุดเริ่มต้นหน่อยอีหอยหลอด
อุ้ยกูอยากเล่นด้วยอ่ะกูอยากเล่นด้วยอ่ะไอ้เหี้ย
ดู stream กูไปซะดิดู stream กูก่อน
ฮะ
รอผีไปก่อนรอผีมันไปก่อนรอผีมันไปก่อน
แอนเนี้ยมึงส่งในห้องไหนอะ
แจ้งเตือนคลิปใหม่ไง
แจ้งเตือนคลิปใหม่โอเค
อะเด คาตานะว่ะกูได้คาตานะ
เออกูได้นานแล้ว
หรือว่าเรา มัน มันจะต้องเอาไปใช้ในที่นั่นวะ เอ้ย เรา เราต้องกลับไปรับโกดก่อนเว้ย เราต้องกลับไปรับโกดก่อน ไปไปรับโกดก่อน ไอ้ม้าเอ็งไปรับโกดกับกู ไปรับโกดกับกู
ไป
ไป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 
ไหนผีอะผีไปทางไหนเมื่อกี้
ไปรับโกดก่อน ไปรับโกดที่จุดเริ่มต้นก่อน
เอามีดฟันฟันอะไรได้วะเพื่อนกูพร้อมฟัน
ไปไปเราไปรับเรามารับโกดละโกดเรามารับละเรามารับละ เชี่ยเสียงโกดน่า
เพื่อนกูเหนื่อย
หลอนสัตว์
กูเหนื่อย เหนื่อยกูกำลังจะโดนโดนนั่นแบ็ครูมแดก
อืมอืม
อ๋อเราเอาดาบไปตัดตัดโซ่
กูมาแล้วโกด
เพื่อนเราเอาดาบไปตัดโซ่เปล่า
โกดเรามาแล้ว โกดเรามาแล้วเฮ้ย
เล่นโง่คู่
มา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 เร็ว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 
อยู่ไหนเนี่ยพี่อยู่บ้านเนี่ย
พี่ผมอยู่ตรงจุดเริ่มต้น
ไม่ได้
มาตรงบ้านมาตรงบ้านมาตรงบ้าน
โอเคได้
เดี๋ยวพี่จะรออยู่หน้าบ้าน
ได้เลยไอ้โกด
พี่จะ
ต้องไปตัด
ไอ้โกดเจ้าต้องตามข้ามา ตามข้าพเจ้ามาเดี๋ยวนี้ข้าจะนำข้าจะนำทางเจ้าเอง
โคตรแบก โคตรแบกกูเดินไปหน่อยได้ปะขี้เกียจเดิน
เฮ้ย เฮ้ยพวกเองพวกเองตอนนี้พี่กำลังใช้ดาบฟันผีอยู่มันมีให้ฟันอยู่โคตรเป็นแอนิเมชันโคตรเท่เลย
ฮ่ากูได้ของสู้ผีแล้วว่ะ
คลิกมารัวๆคลิกมารัวๆ
ขอบคุณที่บอกพี่ผมจะได้ควักแต่ดาบ
เออ สวยสวย สวยผีนี้ผีนี้ผีนี้เลยเลยผีมารัวๆมารัวๆมารัวๆใส่ที่ไหนได้ยอ
วิ่งรอเพื่อนหน่อยก็ดี
อะไรของมึง
มา
ปะปะ
<laughs>
ไปพี่ไปต่อเลยไหมไปต่อเลยไหม ทำเสียง
ดาบเป็นก็คู่อะดาบเป็นก็คู่เราจะมีฉากที่เราต้องต้องสู้ผีอยู่ถ้าจำไม่ผิด
ไปเลย
แล้วดาบเอาไงวะ อ๋อ
เออพี่ไอตัวข้างหน้าตัวนั้นน่ากลัวเปล่าพี่มันข้างหน้าตัว
ไม่นะไม่โดนพี่เห็นนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวรอกูด้วยดิไอ้เหี้ย
โยม
ไอ้เหี้ยโยมปิดทำไมโยม
หายแล้วมันหายไปไหนหายไปไหนแล้วมันหายแล้วมันหาย
มันไม่ได้หายเลย
เออ
หายไปแล้วมันหายไปแล้ว
มันเห็นมันอยู่ทาง
ด้วย ไม่มี jump scare ตรงไหนบอกเลยนะเหี้ยกูกลัว
เห็นแม่งเดินไปทางซ้ายมือที่พวกมึงกำลังเดินไปไม่ใช่หรอ
มี jump scare ตอนไหนบอกเลยนะกลัว
ไม่มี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 เดินไปเลย
ไม่มีแค่
เดินไปเถอะ
แค่จะมีตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เดินมาแล้วก็
วิ่งเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไอ้ผีมา ซาที่ไหน
แม่งตะ
ซาที่ไหนวะ
เห็นมีเลยสัส
อย่าหลอกกูนะว่าไม่มี
น้ำดีให้
jump scare อ่ะเหี้ยไม่งั้นงั้นมึงนี่กูเสียใจเหี้ย
ข้างหน้ามี jump scare ลองดูดิ
อุ้ย
ไอ้บ้าล่ะเอาไอ้บ้าเอาดิเอาดิ
อยู่ข้างในพี่
ออกไปดิบ้าไปแล้วออกไปเลยออกไปเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วออกไปเลย
ผมได้ยินเสียงเท้าพี่ผมเล่นเล่นพวกเกม Valorant ซี เอส โก P พี บี เล่นทุกแนวพี่ แนวยิงปืนเล่นทุกแนว
ไปแล้ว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 
ทางซ้ายพี่ไปทางซ้ายมันไปทางซ้าย
ไปแล้วไปแล้วไปไป ต่อเลยเดินเดินต่อเลย
ไปเดี๋ยวออกไปก่อน ก่อนเลย
เจอบ้านปะ
สวยบ้านหลังนี้แหละ
เจอคฤหาสน์เนี่ย
ได้ไหม
บ้านหลังนี้แหละ
อ้าวเลยอีกอันหนึ่ง อ้าว
เฮ้ยพี่ดาบผมหายอ่ะ
ต่อไปนี้จะต้องเจอผีตัวที่สองแล้ว เพราะบ้านนี้
ไปไปไปก่อนเลยเหี้ยปิงเยอะชิบหายเลย
เพื่อนดาบกูหายอ่ะเพื่อนกูอดเลย ดาบหายอ่ะ
รอปิงรถก่อนด้วยนึง
เพื่อนกูหยิบดาบคืนได้ไหมเพื่อนกูวางดาบแล้วดาบคืนได้ไหม
<laughs>
ไม่ไม่เราต้องหาดาบอีกอันหนึ่ง ไป
สีดำก็ฝั่ง
เอ๊ะ
ไปหาต่อไปหาต่อ ไปหาต่อ
ไปก่อนเลยนำเลยนำดิ
กูมีดาบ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  ไอ้เบลดป่ะไอ้เบลดป่ะที่ได้จากวัดอะ
อันนั้นดาบสีขาวเพื่อน นั้นดาบสีขาวกูวางแล้วเพื่อนต้องเอาดาบสีดำก่อน
หาดาบทมินก่อน
เออเพื่อน
งั้นเดี๋ยวพี่จะรอตรงนี้แล้วกัน
มึงก็เอาปีกสีดำมึงอะมาย้อมสีกับดาบไว้นั่นได้ดาบทำมี
ใจอยู่นะล่ะ ขอให้โชคดีกูจะนั่งรออยู่ตรงนี้แล้วกูจะเผชิญหน้ากับผีเอง ผีมาให้เอาโทรโข่งฟาดหัวเอ๊ะอะไรมันเรียกนะ
กุญแจเราต้องหากุญแจเพื่อน
มึงจะปีดทำไม
เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไรวะใกล้ๆกูเนี่ยเสียงอะไรวะ
ไม่มีอะไรเลย
เสียงอยู่ใกล้กูจัด เสียงอยู่ใกล้กูจัดจัด เดี๋ยวกูน่ากลัวเหี้ยมันเก่าไปเหี้ยกลัวจัดน่ากลัว
ไปไปเฮ้ยกู
ออกออกเกมทันไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ออกเกมทันไหมเนี่ย ไม่น่ากลัวจัด
โอ้ย shit Oh holy shit Oh holy shit Oh shit man What the fuck โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ย ผี ผีตัวที่สอง What the shit man อ้าวไอ้ ไอ้สันขวาเนี่ย
ขวา
ไปแล้วบ๊ายบาย
มา
ออกเกมแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยอย่าออกดีเฮ้ยทำไมออกอ่ะ
ออกด้วยออกด้วย ถ้าแม่งออกกูก็ออกด้วยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมา
ออกก่อนออกก่อน
กูดู stream ฮันนี่ดูเอาละกันนะ
เออเออเดี๋ยวกูดูด้วยเดี๋ยวกูดู stream ด้วย
ทำดีแล้วพวกมึง
กูดู stream ฮันนี่
แต่ stream อันนี้มันดี
มึงจะออกไป มึงทะเรื่องมันไปล่อมันเพื่อ
จะบอกว่า stream อันนี้แม่งโคตร delay กูลองแล้ว
มึงไปทะลึ่งล่อมาทำไม
เออ
แม่ง delay จริง
อืม ไปไปไป
เมื่อกี้ stream ฮันนี่แม่งโคตร delay อ่ะ stream ฮันนี่แม่ง
เพื่อนอันนี้มึงปรับ delay สิบห้าเพื่อน
โค้ดโค้ด โค้ดโค้ดเราไปเล่นเราไปเล่นเอ็นต่อดีกว่าเราไปเล่นรอพวกมันดีกว่าปะ
มึงปรับ delay สิบห้าเพื่อน
เออแบบแบบ พี่พี่พี่
โอ้ กาสกาสกาส
พี่ นี่
ไปไปอย่าออกอย่าไปล่อมันนะอย่าไปล่อมันนะเว้ย
อะไร
พี่เล่นหมดเล่นเล่นหมดเล่นเล่นแบบนี้พี่เล่นแบบนี้
พวกนาย มีคนทะทะลึ่งไปล่อมันวะ
พี่เข้าเอ็น พี่เข้าเอ็นแล้วเนี่ย
เอาอันนี้ไปเล่นไป อย่าเข้าไปละ
ร้อยฝีตีนหายไปก่อนร้อยฝีตีนหายไปก่อน
พี่เข้าเอ็นแล้วจอยมาแล้วกัน
โอเคพี่ดกเล่นบทนี่แหละ พี วี อ่า
อันไม่ไปอันนี้
ฮ่าฮ่ายาเมโรยาเมยาเม
นี่ไปเร็วอันนี้
ฮ่าฮ่ายา
เล่นอันนี้ไป
ปะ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 
เมยาเม
เสียงดังไม่หน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับผม
เด้งแล้วกูเดี๋ยวกูเข้าไปใหม่ก็เฮียแล้วไป
ออกมาเลย
ผีแม่งอยู่ใกล้ๆนี่ว่ะ ถ้าแม่งเข้ามาคือกูออกนี่กูคือ
จังหวะนี้กูไม่กูไม่พูดเลยนะจังหวะนี้
อุ้ยเชี่ยเสียงสีแดงมา เออ โอ้ย อ่าจะจบแค่นี้ดีไหมวะ
เดี๋ยวแค่นี้แล้วมาเล่นเอ็นกันดีกว่าไอ้ม้าก็ไปแล้ว เดี๋ยวพี่ไปหาไอ้มอสแล้วกัน
เอี้ยผีแม่งเข้าบ้านมาเลยอ่ะ นุ้ยเหี้ย อ้าวไอสัตว์ชิบหาย กล้วย ไอ้กล้วย ก็เพื่อ อ่าจะจบแค่นี้ดีไหมวะ
เดี๋ยวแค่นี้แล้วมา
อ้าว
เล่นเอ็นกันดีกว่าไอ้ม้าก็ไปแล้ว
ฮัลโหล
เออสรุปก็คือจะจบแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
เออเออเออเฮีย ไอ้เหี้ยเอ้ยอีกแล้ว